จากเรื่องราวของสาวขาวิ่งมาดูความมันกันบ้าง คุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะใจเย็นๆนะคะไม่ต้องห้ามค่ะทราบอยู่ค่ะว่าร่างกายอาจจะไม่พร้อมเท่าไหร่ถ้าดิฉันพร้อมกว่านี้นะคะจะ acting ให้บู๊สนั่นเลย เพราะว่าละครสิงห์รถบรรทุกมา confirm ความสนุกสองพระนางค่ะ น้องอ๊อฟ ชนะพลและน้องเพลงกวิตาอือหือชื่อเรื่องสิงห์รถบรรทุกจะไปบู๊กันที่ไหนล่ะคะก็ต้องบู๊บนรถบรรทุกสิคะฉากนี้เนี่ยหวาดเสียวจริงๆ
แต่เรื่องนี้พี่ออฟบูหนักมากจริงๆเป็นแบบว่าบูแบบต้องกระโดดข้ามรถบรรทุกอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
หนักมากครับจริงๆผม ใช่ใช่ใช่คือในการบู๊ของเรื่องนี้นะครับบู๊บนหลังรถบรรทุกบู๊ในรถบรรทุก
เออมอเตอร์ไซค์
บู๊แบบบู๊แบบใช้มอเตอร์ไซค์บู๊บู๊แบบท่าแบบวิ่งเหมือน free running อะไรเงี้ยแบบ ค่อนข้างยาก
ยากยากหมดเลย
เยอะที่สุดเท่าที่เคยเล่นละครบู๊มาแข็งแรงอย่างเดียวครับ ต้องฟิตครับ
ได้ได้ข่าวว่าเรื่องหน้าก็อยากจะเล่นบูอีกใช่ไหม
ผมพระเอกนักรักนะครับผม <laughs> ผมนักรักนะครับ
ก็มีบ้างแต่ว่าไม่ไม่ไม่เท่าเลยค่ะไม่เท่าพี่ออฟเลยค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นยิงปืนเป็นเหมือนกับว่าเหมือนเป็นผู้ช่วยมากกว่าอันนี้เขาจะจะเป็นพระเอกที่แบบว่าเออคุณไม่ต้องอะไรนะเดี๋ยวจัดการเองอะไรเงี้ยหนูก็เลยจะสบาย
ใช่แล้วคุณก็มาสวยๆก่อนที่เราจะมาร่วมงานกันเรื่องนี้เรื่องที่แล้วเราก็ไม่ค่อยแบบมีแบบกุ๊กกิ๊กกันเท่าไหร่ใช่แต่เรื่องนี้อยากให้รู้นั่นเอง
ไม่ค่อยมีค่ะ อืม
นะฮะ
แต่มีแน่จ้ะ
ดีไหมจ๊ะ
มีแน่มีแน่ค่ะ
นี่คุณผู้ชมคะรอติดตามกันได้รับรองว่าถูกอกถูกใจอย่างแน่นอนสำหรับคอหนังคอละครที่ชอบแบบบู๊แบบแอคชั่นนะคะวันศุกร์ที่ห้ามิถุนายนนี้ค่ะ